ถูกหวยกันมั่งไหมครับท่านผู้ชม touronthai Channel สวัสดีครับ พบกับ YouTube เดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ วันนี้พอดีว่ามันตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งวันที่ สิบหก ทุกคนก็เข้าใจรู้ความหมายกันดีว่ามันเป็นวันหวยออก ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็เลยเอา รางวัลตัวเลข ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแบ่งปันกันให้ชมนะครับ เอาตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งยันเลขท้ายสองตัวกันเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าใครโชคดีกันบ้างนะครับ เผื่อว่าจะได้มีเงินไปเที่ยว อ่ะ ให้ดูวนอีกรอบหนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่ง แปดเจ็ดสามสองแปดหกนะครับ ส่วนเลขหน้าสามตัวตามนั้น เลขท้ายสามตัวตามนั้น เลขท้ายสองตัวก็มี จะตรวจรางวัลไหนก็หยุดวิดีโอตรวจกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ เรามีตั้งแต่รางวัลที่หนึ่ง รางวัลสอง สาม สี่ ห้า จนถึงเลขท้ายสองตัวมาให้ชม จะได้ไม่ต้องซื้อเรียงเบอร์และไม่ต้องไปเปลืองกระดาษ กันอีกต่อไป ชมผลสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบออนไลน์ ลดโรคลดโลกร้อนปะโท ลดโลกร้อนกันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไป touronthai Channel สวัสดีครับ